เด็กน้อยๆเอา
อ้าวบ่ให้แน่ว่าพี่ประธานหน้านี่
ตัดเลยวะ
ตอนนี้กำลังสิไปปลูกมันเนาะพ่อแม่พี่น้องไง เตรียมแก่ใส่รถไถไป
บาย นี่เดี๋ยวสิบ่เอา
อันนี้กำลังตัดลำมันเตรียมไปปลูกเนาะพี่น้อง และเฮาก็มาทางนาป้าเด้อมื้อนี้ มาปลูกมันซอยกันพี่น้องเอ้ย
โอ้โหใช่
มาประมาณตอนช่วงบ่ายๆเนาะตอนเช้าเฮาบ่ได้มา ตอนนี้ก็ ตัดเอาเนาะลำมันก็ เดี๋ยวก็สิไปแช่ไว้พู้นแหละ อยู่กับทางข่าวพู้นเนาะ ก็ยังบ่หลายใกล้สิแล้วแล้วเด้อปลูกมันก็ได้ อากาศมื้อนี้ก็สิหนาวๆแดดๆแหน่จักหน่อยกันไว้เดี๋ยวก็เอาไปแช่น้ำเนาะ เอาสิเบิ่งอยู่บ่อนแช่น้ำเพิ่น ใส่พูหยังลงไปนะหั่น บ่
ฮะ
ใส่พูหยังลงไปในน้ำ
จักไปทั้งอันเอาศูนย์ชื่อมาฮะ นี่นะ
นี่เนาะพี่น้องเฮาก็ได้แช่ลงไปในนี่ลำมันเฮา เพราะว่าบ่เคยเฮ็ดเนาะเพิ่นเฮ็ดลงไป <coughs> เพิ่นเฮ็ดลงไปแบบนี้แล้วเราก็บ่รู้จักเนาะ
เนาะ
ครั้งแรกเนาะครั้งนี้ก็ลองปลูกเบิ่งเนาะปลูกก็บ่หลายปานใดดอก เพราะว่า ปลูกหลายก็ย้านมันลุบ <laughs>
เฮ็ดไรเนาะ
จักใส่ ปุ๋ยโพธีลงไปเนาะบ่ได้ใส่บ่ปุ๋ยน่ะอะดิดานลงไปฮองบ่ให้ปลวกกิน
บ่
เอาคือบ่ใส่เนาะ ตอนนี้มาซ่อมลำมันก่อนเด้อพี่น้อง ตัดลำมันก่อนจักหน่อย จักหน่อยจะสิไปปลูกเอากระเจ้า ใส่ผ้าตัดเอาทีละอันเพื่อสิแล้วเนาะบ่แม่นง่ายๆเด้อแบบนี้
ตัดไปเรื่อยๆ ตัดไปเรื่อยๆปลูกน้ำตัดน้ำ
ตัดเอายาวส่ำใดนี่
นี่
บ่คักเลยเพราะว่าให้ ซื้อเอาปุ๋ยอะดิดานดีกว่า
มันกินได้นี่มันกินบ่แล้วปวกนี่มันหมักปวกหลาย
โอ้ยเขาเว้าอยู่แต่มื้อ
บ่ได้ดอกอันนี้
ข้อยบอกอยู่แต่มื้อนะพวก ซื้อเอาอะดิดานเด้อมาใส่โอ้ยว่า ลุงสิซื้อมาแล้วแหละว่ะ เรามาแต่ละครามไปแล้วสิซื้อมา แต่บ่บอก
ท่านก็ยังชื่อแล้วหั่นเครื่องพู ยังนะ
ซื้อเอามาแส่ก็ดีกว่านะวะ
ตัวนี้นะไม่กินลงมา
กันปวกก็ดีนะวะ
ตัวนี้นะไม่กินนะเนาะเชื่อเชื่อเชื่อ
ลายกันละมันก็สิแบบว่า ตายเนาะส่วนปลายมันเฮาก็สิเอาแต่เหงาเล็กน้อยปลายเฮาก็สิทิ้ง
เชื่อ เชื่อเชื่อเชื่อ ชื่อเลยเนาะหัวตาย
โอ้
ว้าย งานมาตัดเด็กอ้อย
เป็นอะไรยอดอ้อย
จักบ่ได้เข้าไปมึงเชื่ออุ้ยไปผ่าไก่ก่อนเด้อ
งั วอยู่ในหันแหละ รถบ่มีดอก
เชื่องัวเผากินน้ำหันเลย
ส่วนปลายมันเฮาส่วนเราเฮาก็แบ่งถึงแล้วเนาะ เพราะว่า เอาไปก็ย่านแบบว่าปลูกก็ย่านเพิ่นบ่ออกเนาะ มันแบบ
ไก่นี่มึงตายเนาะมันหัก
ว่า
แรงมึงแหละ
มันอยากตายก็แม่นเนาะเฮาก็สิเอาแต่ท่อนงาเพิ่นประมาณนี้ ตัดเฮ็ดเป็นท่อนเป็นท่อนไป วิธีปลูกมันเฮาก็ยังบ่เคยปลูกจักเทื่อเนาะสิเป็นจั่งใดพี่น้องผู้ใดรู้จักก็บอกแหน่เด้อสูตรปลูกมันหัวมันใหญ่ๆทุกคน เพราะว่า เฮาก็ไปปลูกเป็นครั้งแรกแบบนี้ บ่เคยปลูกจักเทื่อแล้วก็ เวลาตัดนี่ก็ต้องใช้ผ้าตัดแบบซี้บ่เนาะแต่ละคนเฮ็ดหรือว่าใช้เครื่องมืออิหยังตัดเนาะ โฮมกันไว้ก่อนเดี๋ยวจะเอาไปแช่น้ำพูย ส่วนหลายนี่ตายเบิดทางปลายนี่เพราะว่าลำมันเราก็มาแต่โดนๆแล้วเนาะพี่น้องที่เห็นคลิปที่ว่าตาสะคอนลงลำอันไปเอาลำมันก็แต่เฮิงแล้วเพราะว่ามื้อนี้เราก็ได้มาปลูกแม่นแล้วเข้าเดือนหนึงเลยเนาะสิไปเอาลำมันมาโฮมเอามาแต่เช้า อีกอย่างก็ปวกก็หลาย
สิได้ได้บ่ได้ลองเบิ่งทดลอง
ปวกก็หลายย้านแต่ปวกเด้อกัดกินเหง้าไปก่อนเนาะ
มันสิเฮ็ดเพิ่นเนาะ
ของยายอันนั้นได้ปลูกเราก็ยังใส่อดิดานเขาบอกว่าใส่อดิดานแต่มื้อเราครับ เราไปเอามื้อนั้นเราก็บอกว่าให้ใส่อดิดานเด้อแช่
โอ้ยเป็นไป
ว่า
โอ้จังไดนะเด้อเด้อเด้อ
ไปซื้อไปรักษาไปซื้อมาเลยเด้ออดิดาน แท่งแน่งอยู่เราสิโอ้ย
ผมจะจักแล้วมันสิใส่นั่นใส่นี่ ที่ได้นี่ปลูกก็ปลูกไปซื้อเด้อจักสิได้บ่ได้เด้อ
หัวมันก็ใหญ่คือกันได้ละจัง
สิได้บ่ได้เด้อ
โอ้ลำใหญ่ๆค่ะนี่
ได้เด้อ
ตัดก็บ่ได้เพียงกันเด้อกระตุกกระติดกระตุกกระติดอยู่ มันสิปลูกออกอยู่บ่ล่ะ
เขาเอาสีมันเห็นได้ เนาะ โอ้ยมันเป็นหวัดเลย
เนาะเฮาก็ฮุบลงมาทิ่มลงไปอย่างนี้เลย ต้วง เว้ายังก็บ่จักเด้อเว้าไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเอาห้าเหี่ยไปนำ ต้วน อีกนี่ อู้ คักๆ เฮาก็สิมาโคเลโคเลกันจักบาท ทิ่มลงไปเลยยาวๆไปเลยก็ได้ บรรยากาศก็ดีดีบางแน่ผู้ มีลมมีแดดจักหน่อยเนาะมีต้นวิกโอ้ยเอาไว้ตัดขายเอาเงินเนาะพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิเลาะไปพุ่นแหละ ไปทางเพิ่นปลูกมันเนาะพี่น้องพุ่นแหละเลาะไปเบิ่งเพิ่นปลูกมันไปปลูกมันนำกันไปปลูกมันใส่กัน โอ้แดดคักเลยพี่น้องมื้อนี้เฮามาอยู่ที่สวนมันเนาะ เฮามาปลูกมันเนาะพี่น้องเห็นว่าเฮาเอาละมันมาแต่โดนๆแล้วมื้อนี้เฮาก็สิมาปลูกมันกันเนาะพี่น้องปลูกก็ใกล้สิแล้วแล้วเนาะ เบิ่งแน่ผู้ แดดแดดเนาะพี่น้อง ก็สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกคนบ่ว่า อยู่ใกล้หรือไกลเนาะมื้อนี้มาพบมาพ้อกับเฮาเนาะ บรรยากาศช่วงบ่ายๆแดดๆร้อนๆอากาศหนาวๆเนาะพี่น้อง หนาวๆร้อนๆแดดๆมื้อนี้เฮาสิมาปลูกมันกันเด้อพี่น้อง โอ้ย แดดคักแดดแหน่ แดดแท้แดดว่าเบิ่งเนี่ย ปลูกละมันช่วงแดดๆเด้อพี่น้องปลูกก็ได้หลายเติบเลยดอกเพราะว่าเฮาก็บ่ได้เฮ็ดสวนนี่ก็บ่ได้ใหญ่ปานใดก็เฮ็ดหลายคนเนาะกับข้าวป่าข้าวลุงนี่แหละ พูน ทีมงานเพิ่นปลูกละมันน่ะสิแนมไปก็มันไกลเนาะมันแดดอาจสิแนมบ่เห็นเนาะ ตอนนี้เฮาก็สิมาเบิ่งเพิ่นปลูกนำกันนี่ เฮาก็สิไปปลูกซอยเพิ่นเนาะ ฟ้า หนับหานี่ เฮาก็สิมาปลูกมันกันเลยเนาะ กับหลานน้อยคนงามหันหน้าไปแน่ มื้อนี้ทีมงานหัวหน้าเฒ่าแก่ใหญ่ได้ค่ะเฒ่าแก่ใหญ่พาปลูกเลยค่ะ ปลูกกันเลยเนาะ เอาที่ตรงได้ห่างกันได้ค่ะ ทำนี่นะ แล้วก็บ่เคยปลูกมันเนาะ ห่างโพดจะปลูกห่างไว้กว่า ปลูกที่ๆแล้วมันเป็นอะไร
มันบ่อยว่ะ ถ้าเรา
ปลูกที่ๆโลด
มันบ่เป็นหัว
มันปลูกห่างแล้วมันบ่เป็นหัวแห้งบ่ได้แล้ว โอ้ย เอากระเบิ่งซะก่อนเนาะตรวจตา ตาทางก้นตาทางดาก เสียบลงไปไว้สิโลดอก ก็มาสร้างว่า นี่เอาประมาณนี้ มันจักมาคนมันพาว มันเสียบลงวะ
มันขี้ดินแข็ง
มีการเอาขี้ดินคูนไว้
ทางนี้เลยแหละ
หิวมาพี่เชษทางหัน เสียบมันชี้ถี่ๆแล้วมันเป็นยัง
แห้งบ่ได้ใส่เกิบ
มันจังได้หลายเนาะ เสียบห่างลายก็มันเป็นหัวให้กระแตกแล้วว่า โอ้ย ค่ะเบิ่งโลดนี่แก้ว อันแถวนี่นี่ ฟักสื่อไว้โหลดพอข่อย มันโหมันได้หลาย แหละตำกันได้ นี่
เดี๋ยวก็หลง
บ่ได้หมด
ทำไปเดี๋ยวไป
เรียนตามบอก ต้องเห็นมาสิเราดอก อะไรเออบ่ได้ไปสิแหละไปสิแหละ อุ้ยมาปลูกกันหลายผู้หลายคนเป็นตาม่วนเด้อ ได้ว่างก็มาเด้อมาปลูกมันใส่กัน
ละ
ปลูกใส่กันหลายๆคนมันจังแล้วไวๆ เอาแล้ว นี่มันสินอนแหละนะอันนี้บ่ทันได้ จะสิได้สินอนแหละ โอ๊ยเห็นว่าก็ได้ โอ้ยเป็นตาสิบ่ยอดแท้นี่บ่ เจ็บ พี่นั่นแน่นะ เบิ่งลูกลูกเดี๋ยวปลูกแล้วมันเสียบแม่ไปอยู่ เสียบลงนั่นแน่เลยครับแค่
อ้าวไปแล้วเสียบจริงเลย
ของข่อยถี่บ่ ถี่มันจัง ถี่มันจังได้หลาย ไม่มัน ตื้นหลายหลายบาท พ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนเรามาปลูกมันนี่ก็เบิ่งนี่บรรยากาศแดดๆนะแต่ แนมไปทางนั้นก็สิเป็นต้นวิกเนาะ ไปไกลๆนะ ดูแลเขา อันนี้ก็เป็นร่องที่สองเนาะ ร่องที่สองของเรา โอ้ยดินก็แข็งขนาดเลย บ่เคยมาปลูกนำเพิ่น โอ้ ก็เป็นแนวนี้บ่ ก็บ่เห็นเสียบลง ก็บ่เห็นเสียบลงอันนี้
วันนั้นสภาพออกมาเนี่ย
แหมมาเบิ่งใกล้ๆมาเบิ่งใกล้ๆ ดินโค้งๆมันเป็นจั่งซี้นี่บ่เสียบปลูกมันเนาะนี่ ยับมาเลยมือกล้องเอา ยับมาเบิ่งใกล้ๆ พี่โผล่ไปทางนั้น มือใหม่ค่ะโผล่ ชื่อทอดกันเลยแบบ ว่านะคะ จุดจุดจุด
เอาเด้
โต เอ๊ะ
ตัวแหลม
คือจะติ คือ ฉันใช่ปะ น่ะ จิ้มไปน้ำเลยนะ ไม่บอก
ตัวแหลมก็ตัวเอา
เขาปลูก3 มื้อก็บ่แล้ว เออ4-5 มื้อก็บ่แล้ว เขาปลูกมัน ลูก3 มื้อเฮ็ดผม
อยู่ไหนนี่
พอแล้วค่ะ แล้ว ก็สิเป็นประมาณนี้เนาะสวนมันเฮา ยกร่องอิหยังเรียบร้อยเพราะว่าออกกันค่ะ มูลค่าก็อยู่ประมาณ2 ล้าน 2 ล้านกว่าๆเนาะทั้งไทยทั้งยกร่องนี่ก็ได้ เฮาก็ สังเกตเบิ่งว่าเพิ่นก็ปลูกใกล้สิแล้วแล้วบ่ฮู้เพิ่นปลูกมาก็ <coughs> โอ้ยลมแรงอีหลีเนาะ เพิ่นแม่ฟังเสียงลมลงวูดวูดอยู่เฮาก็ปลูกแล้วเพิ่นแหละ แต่ตอนนี้ก็ใกล้สิแล้วเพิ่นก็ลำมันเพิ่นเบิดเฮาก็สิ ขอตัวลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้มื้อนี้